ทุกคนครับส่งเสียงดังๆให้กับมาเบล พิมมาและอิงโกะจาก PiXXiE พรีเซนเตอร์ของ Dreamy Fruit Tea เป็นความน่ารักและสดใสมากๆของวันนี้ Fresh จริงๆ ตามทีมงานของเราเลย Fruit Fun Fresh นั่นเองนะฮะครับส่งเสียงอีกครั้งได้ไหมได้ไหม พอสามสาวมาปุ๊บพลังมาเลย Energy มาทันทีเลยพิกเซลทุกคนแบบโอ้โห มีความสุขมากวันนี้นะครับ เดี๋ยวเสิร์ฟไมค์ก่อนดีกว่านะฮะแล้วเดี๋ยวจะให้ทั้งสามคนได้ทักทายทุกคนในรูปแบบของ Dreamy Fruit Tea ด้วยครับ โอเคไหมฮะ
โอเคค่ะ
โอเคฮะ ถ้าพร้อมแล้วเชิญเลยครับทักทายทุกคนได้เลยฮะ
สวัสดีค่ะพวกเรา PiXXiE ค่ะ สวัสดีค่ะพิมมา Dreamy Fruit Tea ค่ะ สวัสดีค่ะ มาเบล Dreamy Fruit Tea ค่ะ สวัสดีค่ะ Ingkho Dreamy Fruit Tea ค่ะ
เป็นความสดใสของ Dreamy Fruit Tea มากๆนะฮะ แล้วก็โอ้โห มาเป็นพรีเซนเตอร์ด้วยวันนี้กระแสตอบรับดีมากๆแฟนๆมาล้นหลามจริงๆวันนี้ฮะ รู้สึกยังไงบ้างที่ได้มาเป็นพรีเซนเตอร์ของ Dreamy Fruit Tea ชารสผลไม้ ชารสผลไม้ปรุงสำเร็จน้องใหม่ตัวนี้ฮะ
ค่ะ ค่ะค่ะก็ก่อนอื่นเลยค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะแล้วก็สวัสดีทุกคนในไลฟ์ด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้พวกเราดีใจแล้วก็ตื่นเต้นมาก ๆ เลยค่ะ ขอบคุณทาง Dreamy Fruit Tea มาก ๆ ที่ให้โอกาสพวกเรา PiXXiE นะคะ ได้มาเป็นพรีเซนเตอร์ค่ะ แล้วก็อยากเล่าถึง moment ความประทับใจเนาะก็พวกเรา PiXXiE ต้องบอกก่อนเลยว่าดีใจมาก ๆ ค่ะ ที่ได้มาเป็นส่วนหนึ่งของ Dreamy Fruit Tea แล้วก็เขาบอกต้องบอกก่อนว่าว้าวทุก element จริง ๆ ตั้งแต่วันที่เราได้รับ
อืม
brief มา แล้วก็วันที่เราถ่ายทำจนมาถึงวันนี้นะคะ
ใช่
ที่ได้มาเจอกับทุกๆคนที่นี่ค่ะ ก็ต้องบอกก่อนว่า Dreamy Fruit Tea เขาทำถึงแล้วก็ตั้งใจเสิร์ฟให้ทุกคนมากๆจริง ๆ นะคะ แล้วก็อยากพูดถึงอีกหนึ่งกิมมิคที่น่าสนใจมากๆของทาง Dreamy Fruit Tea นะคะ คือ packaging เขาเนี่ยรักโลกแล้วก็สามารถรีไซเคิลได้ค่ะ
อืมแล้วก็
พวกเรา PiXXiE ก็เลยดีใจมากๆเลยค่ะ ที่ได้มาเป็นส่วนหนึ่งของ Dreamy Fruit Tea ในวันนี้ค่ะ
ว้าวปรบมือให้กับ Dreamy Fruit Tea หน่อยได้ไหมฮะ น่ารักมาก นอกจากผลิตภัณฑ์ของเขาอร่อยแล้ว
ค่ะ
รักโลกด้วย
ใช่
เหมาะกับ โอ้โห ยุคนี้ สองพันยี่สิบห้า
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
ใช่ไหม packaging ต้องรักโลกหน่อย
ค่ะ รักสุขภาพด้วยนะคะ
ถูกต้อง
อ่านี่ตัวเห็นไหมพรีเซนเตอร์ขายของเลย ขายของด่วนเลยตอนนี้นะฮะ
ค่ะ
นะครับ และที่สำคัญมีความลับหนึ่งเรื่องจะมาบอกพิก
ยังไงคะ
อะไรคะ
ซี่ นอกจากบอก PiXXiE แล้วต้องบอกพิกเซลทุกคนด้วยนะครับ เพราะว่ารู้ไหมฮะว่าทางบริษัทที่ตอนที่เขาคิดค้น Dreamy Fruit Tea ขึ้นมาเนี่ย เขาบอกว่าทางทีม marketing ภาพในหัว ภาพในหัวของเขาเนี่ย ภาพที่เห็นนะ เขาเห็นเราสามคน
โอ้
อ๋อเขาเห็นพิกซี่ไปพร้อมๆกับการคิดค้นของ Dreamy Fruit Tea เลยนะครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
เพราะว่าทั้งสามคนตอบโจทย์มากๆเลย เพราะทั้งสามคนคือคนรุ่นใหม่ Gen Z ถูกต้องไหมฮะ
ค่ะ
แล้วก็เป็นตัวแทนของครอบครัวด้วยนะ เพราะเราก็ยังเป็นเด็กๆอยู่อยู่กับครอบครัวได้ด้วย
ค่ะ
และที่สำคัญคือเป็น T-Pop แถวหน้าของเมืองไทยของเราที่แฟนๆมากมายนะฮะเพราะฉะนั้นปรบมือให้กับ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ
Dreamy Fruit Tea ที่เลือก PiXXiE นะคะทุกคน
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะ
หนังโฆษณาออกมาก็น่ารักมากๆ
ใช่
พี่เนี่ยตั้งใจแต่งตัวมาเนี่ย พี่เนี่ยฉันนึกออกไหม พี่หวังเลยว่าวันนี้เดี๋ยวมาเจอ PiXXiE เนี่ยเดี๋ยวดีเจดีเจนุ้ยเนี่ยจะถ่ายรูปกับน้องๆนะ เพราะว่าชุดเขาเนี่ยมาเป็นแบบประมาณนี้เนาะ
ใช่ค่ะ
ใช่
ตาม เค วี เนี่ยตรงเนี้ยเนาะ
แต่ละคนจะมี character ด้วยนะคะ ในในในคลิปใน
ใช่ไหมเนี่ยใน เควี
ใช่ใช่ใช่ค่ะใช่ค่ะ
นี่แหละใช่ไหมฮะเออส่วนพี่เนี่ยนี่นี่ตั้งใจชุดพี่พอได้ไหมกับกับ
ได้ได้นี่ character อะไรดีคะ
ได้เลยค่ะ
อันนี้ให้พี่เป็นอะไรดี
เอ่อศาสตราจารย์
อ๋อใช่
ศาสตราจารย์
ศาสตราจารย์ค่ะเป็น
ใช่ค่ะ
ได้ฮะ
professor ค่ะ
เป็นเรื่องแล้วนี่
ถูกต้องค่ะอันนี้ครบเลย
ใช่แต่วันนี้ทั้งสามคนไม่ได้ใส่ชุดนั้นมา <laughs> ดีเจนุ้ยคือเหงาเลย
ค่ะ
เหงาเลย
เข้ากันอยู่ค่ะ เข้ากันอยู่ค่ะได้ค่ะ
ได้อยู่เนาะ ได้ฮะเป็นไงบ้างไปถ่ายทำโฆษณามาฮะ
โอ้ยอย่างที่พี่พิมาบอกไปเลยค่ะ เพราะว่าจริงๆบรรยากาศในวันที่ถ่ายทั้ง เค วี แล้วก็ ที วี ซี ก็สนุกมากๆเลยค่ะ แล้วก็เอ่ออยากจะบอกทุกคนว่าจริงๆ ทุกคนเนี่ยตั้งใจที่จะทำงานผลิตผลงานนี้ออกมาแบบอย่างเต็มที่มากๆเลย
ใช่
แล้วมันออกมาดีมากๆดีไหมชอบไหมฮะ น่ารักไหม น่ารักมาก
อีกหนึ่งอย่างที่หนูอยากจะบอกนะคะ ก็ Dreamy Fruit Tea นะคะ ก็เป็นชาผลไม้ที่แบบชงง่ายเวลาเราจะแบบ
อืม
ออกเดินทางไปไหนสมมติเราไปเที่ยวหรือว่าเราไปออกกองกัน อย่างแบบอากาศร้อนๆ เราอยากกินน้ำอะไรที่แบบสดชื่นสดชื่นหน่อยแบบ
อ่า
fresh fresh
น้ำอร่อย
ถูกน้ำอร่อยแล้วก็สามารถหยิบ Dreamy Fruit Tea ขึ้นมากินได้ค่ะ เพราะว่าพกง่ายด้วยเพราะว่าเขาเป็นซอง
เป็นแบบซองเนาะ
อืม
ใช่ มีหลากหลายรสชาติมากๆนะคะ
อืม
และอีกอย่างหนึ่งคือเขานำเข้าวัตถุดิบที่แบบมีคุณภาพทั้งนั้นเลยจากต่างประเทศนะคะ ก็ถ้าใครชื่นชอบน้ำผลไม้ชงง่ายนะคะก็
อืม
ฝาก Dreamy Fruit Tea ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะคะ หวังว่าทุกคนจะชื่นชอบเหมือนพวกเรานะคะ
ใช่แล้วค่ะ
ฝากด้วยนะฮะนะครับพกง่ายไปไหนก็สะดวกเหลือเกิน
ค่ะ
ใช่ค่ะ
ฉีกเทชงแล้วก็จบเลยดื่มแบบ fresh แน่นอน
ใช่ค่ะ
ค่ะ
นะครับและที่สำคัญกว่านั้นก็คืออร่อยเกินเบอร์ได้ประโยชน์เกินใจ
ได้ประโยชน์เกินใจ
มันเป็นยังไงคำว่าได้ประโยชน์เกินใจอธิบายให้ฟังหน่อยได้ไหมฮะ
มันอย่างที่บอกเลยค่ะ มันมีประโยชน์หลายอย่างมาก แล้วก็หาข้อดีมีข้อดีเยอะมากเลยค่ะ ทั้งอร่อยอย่างแรกเลย
ครับ
แล้วก็สดชื่น มีรสชาติให้เลือกถึง ห้ารสชาติ และที่สำคัญเลยนะคะ อันนี้น่าจะเป็นแบบตัวขายเลย เราเป็นคนรักสุขภาพนะคะ
ฮะ
ใช่
ช่วงนี้ก็สามารถเขาเป็นหญ้าหวาน
อ่า
มีส่วนผสมของหญ้าหวานที่สามารถทดแทนน้ำตาลได้ดีต่อสุขภาพค่ะ ใช่แล้ว
ประทับใจนะเนี่ยประทับใจตรงไหนทานแล้วเดี๋ยวนี้ยุคนี้น้ำตาลมัน
ใช่ค่ะ
ไม่เอาละ
ใช่
ค่ะ
หญ้าหวานดีกว่า
ค่ะ ใช่
ใช่
ดีกว่า
รักษาสุขภาพ
packaging รักโลกไหม
รัก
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 โลก
โลก
โลกอี
ค่ะ
ค่ะ
กว้ายตายแล้วคุณ
รักโลก รักคุณ รัก Dreamy ค่ะ
อ้าวอุ้ยสโลแกนใหม่ผู้บริหารจดละผู้บริหารจดละ นะฮะก็เรียกว่าตอบโจทย์ในทุกๆจุดเลยจริงๆครับและเมื่อกี้เราพูดถึงการถ่ายทำโฆษณาแล้วเนาะ
ค่ะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ
วันนี้เราจะไปดูเบื้องหลังกันหน่อยดีไหมฮะ
ได้เลยอยากดูเหมือนกัน
อยากดูค่ะ
ที่อย่างเป็นทางการนะครับนุ้ยขออนุญาตเรียนเชิญผู้บริหารของเราให้เกียรติขึ้นมามอบช่อดอกไม้และถ่ายภาพร่วมกับพรีเซนเตอร์ของเรา
ค่ะ
PiXXiE นั่นเองครับในโอกาสนี้ขอเสียงปรบมือดังๆต้อนรับคุณพานุมหัทธโนบลประธานเจ้าหน้าที่ฝ่ายปฏิบัติการบริษัท Preserve Food Specialty จำกัดขอเสียงปรบมือครับทุกท่านครับ เรียนเชิญเลยนะครับ โอกาสดีวันนี้ครับก็
ค่ะ
มีรสแอปเปิล
ค่ะ
ยูสุ
ถูกต้องค่ะ
พีช น้ำผึ้งมะนาวและ mixed berry นี่วันนี้มี
เบอร์รี่
mission มาด้วย
ค่ะ
นะครับเดี๋ยวจะให้ทั้งสามคนได้ทายรสชาติกัน
ค่ะ
โอ้
ว่าที่เราชงให้ชิมเนี่ย คือรสอะไร
ได้
โอเคค่ะ
ดีมะดีมะ
เลย ดีค่ะ
ดีนะฮะแล้วคนที่จะมาร่วมชงร่วม mix เนี่ยไม่ได้ธรรมดานะ
เป็นใครคะ
ว้าย ขนลุกแล้วนะตอนนี้
ยังไงคะ
ขนลุกแชมป์หกสมัย
เฮ้ย
แชมป์ประเทศไทยหกสมัยฮะคุณ
แชมป์อะไรคะ
เป็นแชมป์บาริสต้า
ว้าว
ถ้าบอกเป็นแชมป์งานอื่นเดี๋ยวตลกเลยเนาะเป็นแชมป์บาริสต้าหกสมัยเลยนะครับที่วันนี้จะมาชงเครื่องดื่มให้กับ
ค่ะ
PiXXiE ได้ได้ชิมกัน
ค่ะ
ดีค่ะ
จะว่าเอาใครมาชงให้ก็ไม่ได้
งั้นแสดงว่าต้องมีท่าทางในการชงใช่ไหมคะ
แน่นอน
งั้นรอดูเลยนะคะ
แน่นอนครับ
คาดหวังเลยนะคะอย่างนี้
ชอบคำว่าคาดหวังเอามาเลยนะฮะยังไม่ได้เชิญเลยและทุกคนครับและนี่คือแชมป์หกสมัยของเรานะครับคุณหมูธาดาแสงจำพลีครับ
สวัสดีสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับขออนุญาตยืนใกล้ๆคุณหมูตรงนี้เนาะโอเคนะฮะตอนนี้ก็มีการผสมแล้วขอไมค์คุณหมูสักสักหนึ่งไมค์ได้ไหมฮะ คุณหมูแชมป์หกสมัยนะ
ใช่ครับใช่ครับ
มันคือมันคืองานประกวดแข่งขันอะไรนะฮะ
เอ่อเป็นการประกวดแข่งขันเอ่อเรียกว่าบาร์เทนเดอร์ครับไม่ว่าจะเป็นมีทั้งลีลาแล้วก็ผสมเครื่องดื่มด้วย
อ่าซึ่งมางานของเราในครั้งนี้เปิดตัวพรีเซนเตอร์ PiXXiE ทั้งที่เป็นแฟนคลับ PiXXiE ไหมเนี่ยอย่าบอกนะว่าร้องได้เต้นได้อย่าบอกนะคุณหมู
เต้นเป๊ะกว่า
เฮ้ย
สักหนึ่งไหมคะ
เป็นเรื่องนะเป็นเรื่องนะคุณหมูเอาดีๆนะ
เซลครับ
อ่า ขอบคุณนะคะ
คุณหมู
มีเพลงไหนที่ชอบไหมคะ
ที่ที่ติดหูก็ปูเต้นครับ
เอามูเตลูนั้นงั้นตอนที่เอ่อไอ้นี่ไปด้วยก็
อุ้ยขอบคุณค่ะ
ก็
เดี๋ยวเต้นไปด้วยได้ไหมคะ
โอ้โห
ให้เพิ่ม
รีเจนไปด้วยไหมครับ
เอาได้สิได้สิงั้นเดี๋ยวเดี๋ยวคุณจะ mix โชว์ใช่ไหมตรงเนี้ย อ่าโอเคแต่ว่าตอนนี้ก็คือมีทำมาแล้วสามแก้วเนาะใช่ไหมฮะคุณทำเองกับมือเลยไหม นะฮะยากไหมฮะในการทำ
ก็จริงๆก็ไม่ยากครับแค่ฉีกซองครับแล้วก็เทลงไปแล้วก็เติมน้ำแล้วก็อาจจะใส่ส่วนผสมพิเศษเพิ่มเข้าไปก็คือใส่ใจลงไปด้วย
ว้า
โอ้
ว
ย
น่าจะอร่อยมากแน่นอนเลยค่ะ
ครับ ขอ
คือจริงๆ Dreamy อร่อยอยู่แล้ว
ใช
พอใส่
เอา
่
ใจเข้าไปอร่อยยิ่งกว่าเดิม
ยิ่งกว่าเดิม
พิเศษใส่ใจอ่ะ
ค่ะ
และถามคำเดียว ฉีกซองเทแล้วก็ชง ครับ เราต้องใช้แชมป์หกสมัย
แต่จริงๆแล้ว
ถูกไหม
ได้พรีเมียม
ใคร ใครก็สามารถชงได้นะคะ
ชงได้หมดเลย
แต่วันนี้เราอยากมาดูลีลา
ให้พิเศษหน่อย
ใช่ค่ะ
คุณ คุณต้องชงแบบคุณจะมีลีลาไหมมันต้องมีลีลาไหมบาร์เทนเดอร์ นิดหน่อยนะ เดี๋ยวโชว์น้องๆหน่อยได้ไหมล่ะ ได้ไหมฮะ ยินดีนะฮะ โอเคครับ ระหว่างนี้ขอขออนุญาตเสิร์ฟน้ำได้ไหม ได้ไหมฮะ ใครใครมีใครมีตำแหน่งสีไหนอะไรยังไงไหมฮะ
ไม่มี
เลือกเลือกกันได้เลยฮะเลือกกันได้เลยเดี๋ยวให้น้องๆได้ได้ชิมนะฮะ
ค่ะได้เลยค่ะ
Dreamy Fruit Tea
ค่ะ
วันนี้เราจะให้ทายด้วยว่านี่คือรสอะไรอ่า
อ่า
อ่า
เขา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 เริ่มแล้วค่ะเขาเริ่ม
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
มา ซาวซาว
มู มูเต
เต ลู
ลู
อูวะ
อะ
วันนี้ไม่เสร็จหรอก
อ่า
อุ้ยเร็วจังคะยังไม่จบฮุกเลยค่ะ อ๋อ
เอา
โอ้
เสร็จแล้วเหรอฮะ
อ๋อ
ชงง่ายไง
อ่าคงคอนเซปต์
ใช่
แชมป์หกสมัยเช็คปุ๊บแล้วเทเลยเหรอฮะ ยังไงดีเรื่องนี้
ไม่จริงๆเขามีท่าค่ะต้องไปตัด slow เอา
ใช่
อ๋อ
อ่า ใช่
อ๋อ เรามองไม่เห็น
เรามองไม่ทัน
อ๋อไม่เห็น
มันต้องเป็น slow
ใช่
ใช่ค่ะ
เมื่อกี้โอ้โหอาจจะโยนเหวี่ยง
ใช่
ใช่
ตีลังกาไปแล้ว
ใช่ค่ะ
ค่ะ
ถ้าไม่เขาจะได้แชมป์ได้ยังไง
ใช่
ใช่ แล้วต้อง
อ่าคุณแบบยืนมองอะไรฮะเนี่ยตกใจหมดฮะเรามาชิมด้วยกันดีไหมฮะ
ได้เลย
ได้เลย
นะ
ค่ะ
Cheers ค่ะ Cheers
ครับอ่ะเชียร์
Cheers
อ่าว้าว สดชื่นมาก
อันนี้เราต้องเดาใช่ไหมคะ
อร่อย
ต้องต้องถ่าย
หนูรู้เลยอะค่ะ
หนูรู้แล้วนะคะ
ถามจริง
จริงค่ะ
จริง
แต่ว่าเขากินอย่างนี้อร่อยค่ะ
ตอบพร้อมกันเลยได้ไหมฮะ ว่ารสที่ทานอยู่คือรสอะไร
ฉันว่าได้
ฉันมาได้
ฉันว่าใช่
พร้อมไหมนะ
ถ้าไม่ใช่ตลกอยู่นะ แต่หนูมั่นใจหนูมั่นใจ
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวให้พี่หมูเฉลย
ค่ะโอเค
โอเค
นะโอเคหรือไม่ต้องเฉลยเพราะเราโอ้โหระดับพรีเซนเตอร์
ค่ะ โอเค
อ่ะอ่ะ
หนูว่าหนูว่าพวกหนูแม่นรอบนี้
นะนะ
แต่ว่าอยากได้เฉลยด้วยเหมือนกันเพื่อจะได้แบบว่าตอกย้ำว่าพวกเราเนี่ยแม่น
ยังไม่ได้ตอบถูกเลยนะ
อ่า
เออ
คะ โอเคมาตอบพร้อมกันตอบพร้อม
โอเค
ลองดู
กัน
เดี๋ยวพี่นับนะโอเคนะสิบ
ได้ค่ะ
โอ้โห
สอง
โอ้โห
นานไปเหรอฮะนานไปนะสามสองหนึ่งและนี่คือ
นานไปนานไป
Dreamy Fruit Tea รส
แอปเปิ้ล
ถูกไหมฮะ
ถูกไหมคะ
ถูกต้องค่ะปรบมือจ้าทุกคน
อ้า
ปรบมือนะฮะ ปรบมือครับทุกคน ปรบมือ ปรบมือ โอ้โห เก่งขนาดนี้ เก่งขนาดนี้ ทานปุ๊บรู้เลย
ค่ะ
ค่ะ
อร่อยมากเลยค่ะกลิ่น
เพราะอะไร เพราะอะไร
กลิ่นแอปเปิลชัดเจนมาก
กลิ่นมันชัดเจนมากค่ะ
ใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
นี่ไงพรีเซนเตอร์ตัวจริงฮะ ถูกต้องแล้วที่ว่าตอนคิดค้น Dreamy Fruit Tea แล้วภาพทั้งสามคนผุดขึ้นมาเลยตรงนั้นนะฮะถูกต้องที่สุดเป็นสิ่งที่ควรจะได้รับจริงๆสำหรับ
อร่อยอ่ะ
PiXXiE นะครับปรบมือให้อีกครั้งนะทุกคนครับ ชิมกันไปแล้วทายถูกแล้ว
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
รู้มาว่า stage ต่อไปเตรียมความพิเศษมาฝากแฟนๆด้วย
ใช่ค่ะ
แน่นอนค่ะ วันนี้เตรียมเพลงมาสนุกกับทุกคนด้วยค่ะ
อุ้ย ตื่นเต้นตื่นเต้นตื่นเต้นไหมฮะใช่ไหมรออยู่ไหมฮะมีมินิคอนเสิร์ตต่อจากนี้เอ้ยเป็นไงพี่เป็นไงไม่มองหน้าละ
หลบตาหลบตา
พี่หลบตาเลยอ่ะหลบตาเลยเพราะ
พิกเซลค่อนข้างเงียบค่ะหมายถึงว่าค่ะเขิน
เขาแค่เขิน
ใช่ไหม
ขี้เขินค่ะ ใช่ค่ะ
แต่น่ารักทุกคน
พี่นุ้ย
น่ารักมากค่ะ
ลองลองขอเสียง PiXXiE เอ้ยพิกเซล
พิกเลยหนู
พิกอะไร
พิกเซลค่ะพิกเซล
ขอเสียงพิกเซลหน่อยฮะ ขอเสียงพิกเซลยูเนียนมอลล์ทุกชั้นเลยครับหนึ่งสองสาม
ขอบคุณค่ะ
เฮ้ย วันนี้เปลี่ยนไป
ใช่เปลี่ยนไป
ไม่ได้เจอเจองานแบบนี้พรีเซนเตอร์แบบนี้เจอดีเจนุ้ยด้วยแบบนี้เบาไม่ได้
เนาะ ค่ะ ใช่ค่ะ
ใช่
เบาใจไม่ดีเลย
ค่ะ
จริงแต่ว่าเมื่อกี้ทำได้ดีมาก
จริงค่ะ
ภูมิใจนะคะ
หนูอยากให้แฟนคลับหนูขับเหมือนพี่นุ้ยมากเลยค่ะ
เอาทำได้
จริงเหรอ
ทำได้ไหม
เรื่อง
คะ
คะ
จริง มาเบลอยากอยากฟังไหมล่ะอ่ะ
เฮ้ย อยากฟังมาก
อยาก
อ่ะพิกเซลนะฮะ
เลยค่ะ
PiXXiE อยากฟังเสียงพิกเซลหัวเราะแบบดีเจนุ้ยนะครับสักครั้งหนึ่งพร้อมๆกันทั้งยูเนียนมอลล์ได้ไหมฮะ
ครั้งหนึ่งได้ไหม
ได้ไหม
ยัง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 ไม่เริ่มเลยพี่
ยัง ยังพี่ ยังไม่นับเลยฮะคุณพี่อ่ะเดี๋ยวให้ทั้งสามคนนับดีกว่า
ค่ะ
นะโอเคเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนจะฟังเขาขอฟังตรงนี้ก่อนได้ไหม
ต้องต้องเอ่อ
ได้ไหม
ได้ค่ะ
ได้ไหมได้นะ
ได้ค่ะ
ได้นะโอเคก่อนฟังตรงนี้ขอฟังพี่หมูสักทีหน่อย พี่หนุ่มหัวเราะแบบดีเจนุ้ยฮะ แบบนี้ใช่
ถูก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 
ได้
ได้ค่ะ
และนี่คือหัวเราะแบบดีเจนุ้ยจาก PiXXiE ฮะหนึ่งสองสาม
ได้ไหมคะ
ขอบคุณมากฮะ
เอาละค่ะถึงคิวของทุกคนแล้ว
PiXXiE นับเลยฮะ
หนึ่งสองสาม เลิศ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 ขอบคุณค่ะ อะไรใหม่ๆมากค่ะขอบคุณทุกคนมากๆค่ะ
อะไรใหม่
ขอบคุณค่ะ
ชอบ
ค่ะ
แต่ตอนแรกบอกว่าอะไรตอนแรกบอกว่าอะไร
เงียบเป็นคนเงียบ
เป็นคนเรียบร้อย
พิกเซลเป็นคนเรียบร้
ค่ะขี้
ใช่
อยเอ
อาย
อ ลอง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 เขาเรียกว่าอะไรนะลองไปขอไปดูใกล้ๆดีไหมถ้า
สุ่มเหรอคะ อ๋อดี
ค่ะ
จะหัวเราะใกล้ๆสักหน่อยดีไหมฮะเออนี่
ค่ะดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
อ๋อไม่มีใครมองหน้าเราเลยนะเนี่ย
หลบหลบตาหมดเลยนะคะตอนนี้
สายตากันหมดเลยอ่ะ
พิกเซลขี้เขินแต่เขาจะหัวเราะให้ PiXXiE ฟังตรงนี้ใกล้ๆแบบนี้เฮ้ยไม่น่าเชื่อ
เฮ้ย ขออีกทีได้ไหมคะ
นับได้เลยฮะนับได้เลยฮะ
หนึ่งสองสาม
หนึ่งสอง
เลิศเลิศเลยล่ะ
สุดยอดค่ะเก่งมากค่ะขอบคุณมาก
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
พี่ถามตรงๆนะเดี๋ยวนี้มาเจอศิลปินเขาไม่ต้องกรี๊ดกันหรอ
ค่ะ
เขาให้หัวเราะกันหรอ โอเคเดี๋ยวส่ง PiXXiE ไปเตรียมตัวกันดีกว่านะคะโอเคครับทุกคนฮะส่งเสียงกับ
ค่ะได้ค่ะ
PiXXiE คร
เจอักันค่ะ
บ
ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวเจอกันฮะเดี๋ยวเจอกันฮะ
ได้เลยค่ะ
ขอบคุณค่ะ
เอาละฮะเดี๋ยวระหว่างที่ PiXXiE ไป
มูเตลู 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 ภาวนาแค่สักนิดให้เธอคิดเหมือนกับฉัน ติดเธอไม่ไหว ติดฝนอยู่ด้วยกันก่อนได้ไหม ถ้าเธอไม่ว่า
ว้าวส่งเสียงมาส่งเสียงมา ว้าวนี่ไงมาแล้วไง พิกเซลเขาต้องทำไมฮะต้องปลุกพลังเขาด้วย
เสียงหัวเราะ
เพลง มาเลยตรงนี้เนี่ยสนุกไหมดีไหมฮะ น่ารักไหม ขอเสียงอีกทีได้ไหม วันนี้จะเต็มให้กับ Dreamy Fruit Tea มากๆเลยนะครับสำหรับ PiXXiE นะครับ เดินทางถึงช่วงเวลาสุดท้ายแล้วเนาะเรามีอะไรให้เราได้ติดตามอีกไหมฮะสำหรับ PiXXiE
ค่ะก็ จริงๆวันนี้เพิ่งปล่อยโปสเตอร์ออกไปค่ะก็ พวกเรากำลังจะมีคอนเสิร์ตครั้งที่สองค่ะ
ว้าว ว้าว
วันที่เจ็ดกุมภาพันธ์ค่ะก็ปีหน้านะคะสองพันห้าร้อยหกสิบเก้าก็ถ้าใครว่างนะคะก็ อยากเจอทุกคนนะคะที่คอนเสิร์ตครั้งที่สองของเราแล้วก็มีลงวันกดบัตรไปแล้วด้วยเรียบร้อย
ใช่ใช่ วันที่ห้าธันวาคม
ห้าธันวานี้ใช่
นี้ ค่ะก็ฝากทุกคนด้วยนะคะวันพ่อพอดีเลย
อ่า
วัน
สามารถขอเงินป๊าป๊ามาซื้อบัตร
ค่ะ
<laughs> ฝากด้วยค่ะเจ็ดกุมภาพันธ์นี้ค่ะเพราะว่าเราก็รอคอยมาหนึ่งปีเต็มเลยปีนี้เราไม่ได้มีคอนเสิร์ตนะคะก็
ใช่แล้ว ใช่ค่ะ
ฝากทุกคนด้วยนะคะอยากให้ทุกคนได้ไปเจอพวกเรา ในครบรอบห้าปีค่ะ
ใช่
ครบรอบห้าปี PiXXiE ด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็พวกเรา PiXXiE ก็อยากเจอทุกคนมากๆเลยค่ะยังไงก็ฝากคอนเสิร์ตครั้งที่สองของพวกเรา
ใช่
PiXXiE ด้วยนะคะอยากเจอทุกคนนะคะ
ผม
ใครไปบ้างส่งเสียงเลยครับ ไม่พลาดอยู่แล้วห้าปี PiXXiE ทั้งทีนะครับแล้วก็มีเวลาเตรียมตัวกันอีกโอ้โหหลายเดือนเลยนะก่อนจะวันที่กุมภาพันธ์วันที่เจ็ดเนาะใช่ไหมฮะแต่กดบัตรวันที่ห้า
ค่ะ ใช่ใช่ค่ะ ห้า
ธันวาคมนี้
ธันวา
ธันวาคมนี้นะฮะโอดวางแผนไว้ดีมากเลยเพราะว่าวันพ่อก็จะได้ของเงินพ่อ
ใช่ค่ะ
ขอเงินป๊าป๊า
มากดบัตร ชอบชอบแผนนี้ชอบแผนนี้เอาล่ะวันนี้เราเดินทางมาถึงช่วงสุดท้ายจริงๆแล้วนะครับแล้วก็ในการเปิดตัวพรีเซนเตอร์อย่างเป็นทางการของ Dreamy Fruit Tea ของเราและครั้งนี้ต้องฝากแฮชแท็กด้วยนะ Dreamy Fruit Tea X PiXXiE อีกทีหนึ่ง Dreamy Fruit Tea X
พิกซี่
อ่าฝากกับทุกคนด้วยสุดท้ายนี้อยากให้ทั้งสามสาวฝาก Dreamy Fruit Tea กับแฟนๆทุกคนอีกสักครั้งได้ไหมฮะ
ค่ะก็สำหรับใครนะคะที่เป็นสายน้ำอร่อยแบบพวกเรา PiXXiE แล้วก็ยังรักสุขภาพแล้วก็รักโลกนะคะ ก็อยากจะเชิญชวนทุกคนนะคะ มาลองชิม Dreamy Fruit Tea กันเยอะๆค่ะ พวกเราสามคนได้ชิมทั้ง ห้า รสชาติ แล้วก็รับรองรับประกันนะคะว่าอร่อยมากๆนะคะ อยากเชิญชวนทุกคนนะคะ อยากให้ทุกคนมาลองดื่ม Dreamy Fruit Tea กันเยอะๆค่ะ แล้วก็หวังว่าทุกคนจะชอบแบบพวกเรานะคะ ฝากด้วยค่ะ
ค่ะฝากด้วยค่ะ
ฝากทุกคนด้วยนะครับ และแน่นอนที่สุดเลยฮะ กับพรีเซนเตอร์ของเราสามสาว น่ารักมาก ๆ เลยนะครับ ของ Dreamy Fruit Tea PiXXiE
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากๆครับขอบคุณครับ
ขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับโอ้โห
ขอบคุณค่ะ
วันนี้สนุกสนานมากครับ fresh มากๆ fruit fruit fun fresh สม